สิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ฝันไป แจ่มใส ทุกวันทุกคืน ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีจากเดิม ทำสิ่งใดให้รุ่งราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
สันวันเกิดค่ะ
อันนี้เนื่องจากว่า ใช้เวลาเกิดมานานนะฮะ ลมแรงไปหน่อย จุดเทียนไม่ติด เทียนนี้เรา จุดเพียงไม่กี่ดอกนะเพื่อเป็นสัญลักษณ์เท่านั้นถ้าสมมุติว่าเอาอายุของผู้ที่เกิดวันนี้มารวมกันแล้วนี่ เราต้องซื้อเทียนถึงยี่ร้อยยี่สิบห้าโหล ถึงจะเพียงพอนะครับอันนี้อ่าเดี๋ยวทุกคนช่วยๆกันเลยนะครับพร้อมๆกันเลย เป่าเทียนพร้อมๆกัน Happy birthday to you เดี๋ยวฟันปลอมจะหลุดมาเอาเอาฟันปลอมเอาเอาเอาเป่าเอา เอาละ ฟันปลอมจะหลุดแล้วเอาโอกาสนี้เรียนเชิญท่านนายก ท่านได้ กรุณาอวยพร อวยพรวันเกิดให้กับ ท่านที่เกิดเดือนกรกฎาคมครับขอเรียนเชิญครับท่านครับ
ครับกราบเรียนผู้สูงอายุทุกทุกท่านนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดในวันนี้นะครับเดือนกรกฎาคมผมเองไม่กล้าบังอาจที่จะให้พรเพราะว่าอายุน้อยกว่าพี่ๆหลายๆคนนะครับเรียกพี่ๆแล้วกันนะครับจะได้เป็นกันเองนะครับก็ขอให้สุขภาพของทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานเป็นปูชนียบุคคลนะครับให้กับอนุชนรุ่นหลังต่อไปนะครับไม่กล้าบังอาจที่จะให้พรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผู้ใหญ่ต้องให้พรเด็กแต่ผมอายุน้อยกว่ามากนะครับไม่กล้าให้พรก็ขอให้ ร่างกายแข็งแรงเท่านั้นนะครับเป็นสิ่งเดียวนะครับเพราะว่า เรื่องของสุขภาพร่างกายเป็นสิ่งสำคัญนะครับอยากให้ผู้สูงอายุของเรามีอายุยืนถึงร้อยปีร้อยปีขึ้นไปนะครับร้อยปีปีที่แล้วรับไปแล้วหนึ่งหมื่นนะครับอยู่ให้ได้ นะครับปีที่แล้วมีแล้วนะครับก็อยากให้พวกเราผู้สูงอายุที่มาณที่นี้นะครับมีอายุยืนถึงร้อยปีนะครับไม่มีอะไรมากขอให้ทุกๆท่านมีความสุขนะครับณที่แห่งนี้ตลอดไปเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูตาหลวงนะครับได้กรุณา อวยพรให้สุขภาพแข็งแรงนะครับการนับถือของเรามีอยู่สองอย่างก็คือวัยวุฒิกับคุณวุฒินะครับ วัยวุฒิก็คือท่านที่มีอายุมากนะฮะ เกิดมานานเรียกว่าวัยวุฒิอีกอันด้านหนึ่งก็คือคุณวุฒิคุณวุฒิคือความสามารถยศถาบรรดาศักดิ์ราชวงศ์นะท่านที่เป็นลักษณะนี้ก็ถือว่ายังเป็น ท่านที่มีคุณวุฒิอยู่สามารถที่จะมอบ คำอวยพรให้ได้นะครับ ต้องขอขอบคุณท่านมากตอนนี้กำลังจะถ่ายรูปของท่านที่เกิดเดือนกรกฎานะครับ หลังจากนี้นางรำของเราคงจะพร้อมนะครับ